แม็กหยิบให้หน่อย จะเป็นหมวกเอาไว้ติดตรงนี้ครับ แล้วก็จะระบายสี ตรงนี้ก็จะเขียน Happy Birthday ครับ น้องทัฟฟี่เขาทำผสมสีครับ แล้วน้องฮายาเขาก็จะระบายสีเค้ก แม็กจะทำหมวก ผมก็จะช่วยแม็กทำหมวกครับ
โอ้โห จากเก้าอี้ธรรมดา น้องๆกำลังจะสร้างสรรค์ออกมาเป็นเก้าอี้งานเลี้ยง จะออกมาเป็นแบบไหน ต้องจับตาดูกันครับ
คุณแมว
มาดูทางด้านน้องซิวซิวน้องถั่วพูน้องอินส์และน้องเมลกันบ้างครับ
น่าจะที่ สีเดิมนะเป็นสีขาว
ว่ามีแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากเก้าอี้กันอย่างไร
พี่
เออ
ก็ตรงนี้เป็นหน้าไม่ใช่หรอ
พี่เอาดินสอล่างก่อนแล้วกันดินสอล่างก่อนพอใจมากแบบ
เออดินสอล่าง
เติมขนตา
วิธีการร่างภาพ
ก่อน
ต้องมี
ที่สำคัญนะครับน้องๆ จะต้องไม่ให้เส้นเข้มหรือว่าใหญ่เกินไป เพราะเวลาที่น้องๆระบายสีอาจจะเห็นเส้นร่างของเราได้นะครับ
ก็จะทำเป็นเก้าอี้แล้วก็มีหน้าตา ก็มีปากทำเอาเชือกระบายสีแล้วก็มัดเป็นเปีย แล้วก็ผ้ามาผูกเป็นโบ แล้วตรงเก้าอี้ตรงนี้ก็ วาดเป็นลายๆหลายๆสีอะค่ะตรงนี้ก็ทำเป็นสีครีมเป็นหน้าคน ประมาณนี้คุณเมลก็ช่วยระบายช่วยวาด คุณเมลอะค่ะช่วยระบายช่วยวาด แล้วน้องซิวซิวก็ช่วยผสมสี แล้วอินก็ ช่วยกัน หาของประดับมาระบายสีแล้วก็แปะ ตรงนี้ทำเป็นอะไรตรงนี้ทำเป็นลายไม่ใช่หรอ
ทั้งสองกลุ่มต่างก็ใช้จินตนาการกันอย่างเต็มที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้งานเลี้ยง หรือเก้าอี้ที่มีรูปหน้าคน
ไม่ต้องตัดเส้นตัดเส้นก่อน
ยังไงก็สร้างสรรค์กันให้เต็มที่นะครับ
หลับตาลงเห็นแต่ใบหน้าเธอที่จะขึ้นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธอ
ครับผมมีหน้าที่ผสมสีครับ แล้วก็ หาของ ครับผมว่านะครับ ส่วนผมของ คนเนี้ยเนี่ยที่ว่าบนเก้าอี้ใช้สีนี้ นี่ครับ ส่วน สีผิวก็ใช้สีเนื้อที่ผสมอยู่แล้วครับผม
ใช่ไปรักเขา มันไม่ใช่ใจของเรา ไม่ได้ใจเขาแล้วมางี่เง่า มันผิดเขาผิดหรือไง
ท่าทางกลุ่มของน้องภูมิคงทำงานกันสนุกมากครับ
ไม่ใช่ไป รักเขา
ทำงานไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
สะเอะไปเองเนาะเรา
ระวังเผลอนั่งแล้วมันยังไม่แห้ง เผลอนั่งแล้วมันยังไม่แห้งนะคะ
ทางด้านเด็กอาร์ตกลุ่มนี้ก็ระบายสีเก้าอี้เป็นสีชมพูสดใสเชียวครับ
ระวังไว้
แต่ในการระบายสีถ้าจะให้ได้สีสันที่ดูสดใสมากขึ้น ควรรองพื้นด้วยสีขาวก่อนนะครับน้องๆแล้วค่อยลงสีที่ต้องการจะได้สีสันที่ดูสดใสมากขึ้นครับ
มีอะไรไม่มีอะไร เริ่ม
ไม่ทำเป็นแบบไล่สีไง เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเขาจัดการเองนะ
เติมสีดำกันต่อเถอะ
คุณแมวตรงนี้อะไร
เอางี้
ตรงนี้เหรอเดี๋ยวเขาทำเอง
เดี๋ยวระบาย
ดูแล้วทั้งสองกลุ่มแบ่งหน้าที่กันช่วยกันคนละไม้คนละมือ
ดำก่อนนะ
ไม่ติดมันไม่ติด
นอกจากจะได้ฝึกฝนจินตนาการทางด้านศิลปะแล้วก็ยังได้ฝึกการทำงานเป็นกลุ่มด้วยครับ
ตรงนี้นะ
หัวใจอะไร
แม่น้องแม็กดูขมักเขม้นน่าดูวาดรูปอะไรอยู่นะ
ไม่ต้องเลือกแล้วระบายไป
พี่แก้ว
ครับ
หุ่นยนต์ครับ
ด้วยนะ
แล้วชื่อว่าอะไรครับ
ตั้งชื่อไว้เลยว่า Running Optimus
ทาเลย เดี๋ยวโมเด
ว้าว
วิ่งไปออปติมัส
วาดไปทำหมวกปาร์ตี้ครับ
โอ้โน
หมวกปาร์ตี้หนูว่าเยอะแล้วนะ
ที่ชื่อว่า Running ก็เพราะมันรีบ วาด
Running
หนังนิ่งใช่
วิ่งอย่างรวดเร็ว
วิ่งอย่างรวดเร็ว
ไหนๆก็เลอะแล้วให้มัน
ผมไม่เป็น น้องพี่ผูกโบไม่เป็น
อ้าวผูกเฉยๆก็ได้
ผูกอะไรก็ได้ทุกอะ เอาละ
ตีให้หน่อยติดไอ้ตรงสีดำๆให้หน่อย
เอ๊ะนั่นน้องถั่วพูวิ่งไปเอาอะไรมาครับท่าทางรีบร้อนน่าดูเลย
กาวทาเลย
แรงก่อนเลยนะ นี่มี5ใบตามเลขคี่ที่กำหนดไว้
โอ้ย ทาใน
ตามใจเลย
อ่ะใส่
เอาละมี5
อ๋อที่แท้น้องถั่วพูก็นำกากเพชรมาผสมกับกาวเพื่อใช้ตกแต่งบนเก้าอี้นั่นเองแถมยังติดเปลือกหอยอีกด้วยถือว่าเป็นความคิดที่สร้างสรรค์มากๆเลยครับ
ติดกาวอยู่นู่นพี่
เฮ้ยทีมนู้นระบายสีเยลเลยอ่ะ
แต่ก็สวยนะ สวยกว่าเราเยอะเลย
เป็น
ศิลปะค่ะ
ศิลปะมากไม่เหมือนของหนูเลย สีเขาเยอะมากไม่เหมือนของหนู สีน้อย
หลังจากที่ระบายสีตามจินตนาการของเด็กอาร์ตแล้วก็มาประดับตกแต่งเก้าอี้ทางด้านกลุ่มของน้องภูมิใช้ถ้วยกระดาษทำเป็นหมวกติดไว้บนเก้าอี้ตามแนวคิดเก้าอี้งานเลี้ยง
ใช่เก้าอี้ยมบาลไปสู่ยมโลก ได้เก้าอี้ตัวนี้
แต่หนูยังไม่อยากไปนะ
ใช่ยังไม่อยากไป คนที่นั่นคนแรก
เฮ้ย เดี๋ยว เราเสียงดังอยู่กลุ่มเดียวแล้วเนี่ย
ใช่
แห้งแล้วแหละแห้งแล้วแหละสีชนิดนี้แห้งเร็วมาก
ส่วนกลุ่มของน้องถั่วพูก็เริ่มตกแต่งด้วยกากเพชรและเปลือกหอย
เขาเขียนไม่ถูกเขาลบไปแล้วครับ
เมียวชื่อผลงานว่าอะไร
อันนี้นิว เออชื่ออะไรอะ
Lady Shell Lady Shell
มีสีหกอ่ะ
ช่วงนี้เพื่อนกำลังทำเก้าอี้อยู่ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันว่าใครจะอาร์ตกว่ากัน
ได้เลย
ทั้งสองกลุ่มก็เร่งมือทำกันเต็มที่ครับ ทั้งระบายสีประดับตกแต่งกัน ที่สำคัญนำวัสดุที่มีมาสร้างสรรค์ให้ตรงตามความต้องการของตัวเองได้อย่างดีทีเดียวเลยครับ
สีคว่ำเลยอะ
ตอนนี้ทั้งสองกลุ่มก็สร้างสรรค์ผลงานศิลปะใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับ เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว จากเก้าอี้ธรรมดา เด็กอาร์ตของเราก็เนรมิตออกมาเป็นเก้าอี้ Rainbow Girl ซึ่งตกแต่งออกมาเป็นรูปหน้าคนประดับด้วยเปลือกหอยและกากเพชร ส่วนกลุ่มของน้องหายาก็สร้างสรรค์ผลงานเก้าอี้งานเลี้ยงสีชมพูสดใส ตกแต่งด้วยหมวกที่ทำจากถ้วยกระดาษ
เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เด็กอาร์ตทั้งสองกลุ่มนะคะ ก็ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆทั้งสองกลุ่มสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในเก้าอี้มาเป็นรูปแบบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มที่ทีมทางซ้ายมือพี่แก้วแก้วก่อนเลย มาน้องๆตามพี่แก้วแก้วมา ขั้นตอนแรกพี่แก้วอยากทราบว่าชื่อผลงานชื่อว่าอะไร ใครจะเป็นคนตอบ ชื่ออะไรนะคะดังๆพี่แก้วไม่ได้ยิน
Rainbow Girl
Rainbow Girl แล้วรูปแบบในการออกแบบของน้องๆ ได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งอะค่ะเขาโปรดปราน rainbow มาก เขาโปรดปรานสายรุ้งอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็แบบประดิษฐ์เก้าอี้มาทำเป็นรูปหน้าเขาแล้วก็ใช้สีเป็นสีต่างๆคล้ายๆสายรุ้งค่ะ
แล้วสีรุ้งล่ะไหนสีรุ้งพี่แก้วยังไม่เห็นสีรุ้งเลยอยู่ไหนอยู่ไหน
เต็มเลยครับ
ไหนอะตรงนี้เหรอตรงนี้คือสีรุ้งสีรุ้งของน้องๆคิดว่ามันมีสีอะไรบ้าง สีอะไรบ้างไหนลองท่องมา
ผมรู้ผมจำได้ น้ำเงินเขียวเหลืองแต่แดง
โอ้โหเก่งมากเลยดีมาก ต่อไปเรามาดูทีมต่อไปกันบ้างดีกว่ามาตามมาเลยอ้าวทีมนี้ใครจะเป็นคนอธิบายให้พี่แก้วแก้วฟังไหนยกมือสิคะ ใครดีคนไหนคนไหนแล้วผลงานชิ้นนี้ได้แนวความคิดมาจากอะไรคะ
ก็คือหนูเคยเห็นเก้าอี้ปาร์ตี้ในงานแต่งงานในคอมค่ะ
อ๋อ เอ๊ะแล้วตัวไหนมันคือสัญลักษณ์ที่ดึงออกมาว่ามันคือแนวความคิดของงานปาร์ตี้
สีชมพู
สีชมพูหมายถึงงานแต่งงานค่ะหมวกสำหรับปาร์ตี้แล้วก็ข้างหลังใช้แทนลูกโป่งที่เราไม่มีก็ใช้เป็นโบผูกแล้วก็ที่มีสองอันเป็นสีขาวกับสีแดงก็คือเก้าอี้ของเราเนี่ยใช้ สีแดงกับสีขาวผสมกันกลายเป็นสีชมพูก็เลยบอกว่าเราใช้สีอะไรบ้าง
อ๋อ สรุปคือเก้าอี้ตัวนี้ได้แนวความคิดมาจากงานปาร์ตี้ หลังจากที่เราได้ฟังน้องๆนะคะเด็กอาร์ตทั้งสองกลุ่มวันนี้พี่แก้วก็ได้เชิญดีอาร์ตมาแนะนำแนะแนวงานศิลปะของน้องๆให้ฟังค่ะว่าผลงานของน้องนั้นสามารถนำไปสร้างสรรค์ ประโยชน์ใช้สอยอะไรได้บ้างขอเชิญพบกับดีอาร์ตเลยค่ะปรบมือให้ดีอาร์ตหน่อยเร็ว
ดีอาร์ตของเราสัปดาห์นี้พี่เบียร์ธนิตจึงดำรงกิจมัณฑนากรผู้มากความสามารถ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะแล้วดีอาร์ตของพี่แก้ววันนี้นะคะคือพี่เบียร์ค่ะแล้วพี่เบียร์นะคะมีอาชีพเป็นมัณฑนากรค่ะ
มัณฑนากรคืออะไรอะครับ
มัณฑนากรคืออะไรคะพี่เบียร์
มัณฑนากรคือผู้ที่ออกแบบนะครับ แล้วก็ตกแต่งภายในห้องภายในบ้านนี่เองครับ
เข้าใจแล้วใช่ไหมครับน้องซิวซิว
เข้าใจแล้วครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปพี่แก้วแก้วก็อยากจะขอเชิญพี่เบียร์นะคะได้ไปแนะนำแนะแนวงานศิลปะของน้องๆที่สร้างสรรค์กันออกมาในบนเก้าอี้ว่าผลงานของแต่ละกลุ่มนั้นเป็นยังไงกันบ้างขอเชิญทางด้านกลุ่มซ้ายก่อนเลยค่ะไป
ครับ ครับก็เก้าอี้ที่พวกน้องๆทำนะครับ
ค่ะ
เป็นงานสร้างสรรค์นะครับ งานสร้างสรรค์ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกนะครับ แต่คราวนี้ สีที่น้องๆเลือกใช้เนี่ยมันเป็นสีที่มีความสดใสถูกไหมครับ เป็นสีแดงมีความร่าเริงนะครับ เป็นสีที่มีให้ความรู้สึกถึงความร้อนนะครับ ตัวเนี้ยถ้าน้องเอาไปตั้งไว้ในภายในบ้านเนี่ย อาจจะทำให้น้องรู้สึกร้อนถูกไหมครับทำรู้สึกว่าโอ้ทำไมเก้าอี้ตัวนี้สีแรงจังเลย น่าจะเหมาะกับภายนอกบ้านหรือเปล่าถูกไหมครับ อาจจะเป็นตรงชานระเบียงบ้าน หรือตรงสนามหญ้าก็ได้ถูกไหมครับ แล้วก็พี่เบียร์เนี่ยมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับ น้องๆสังเกตกากเพชรที่น้องๆใช้ไหม สวยไหมครับ สวยไหม
สวยไหมครับสวยไหมครับ
สวยเนาะแต่ปัญหาของมันคือการที่น้องๆใช้เยอะใช่ถูกต้องครับ แล้วดูมือน้องๆสิครับเลอะไหมเอ่ย
เลอะไหมเลอะไหม
เลอะไหม
เลอะ
แล้วถ้าน้องๆใช้เยอะเกินไป เวลาน้องๆนั่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ
ตูดเลอะ
ก้นเลอะหมดเลย
ใช่คราวนี้เลอะหมดเลยนะครับ ก็เวลาจะใช้นะครับ ก็อาจจะต้องใช้ในปริมาณที่น้อยลงนิดนึงนะครับ หรือถ้าจะให้ดีก็คือมีการเคลือบเข้าไว้ คราวนี้ก็จะนั่งไม่ติดนะครับ
ขอถามนิดนึงค่ะพี่เบียร์เคลือบนี่คือเคลือบอะไรคะอยาก ให้พี่เบียร์แนะนำ
ก็อาจจะเป็น แลกเกอร์นะครับ หรือว่าเป็นเคมีบางอย่างที่น้องๆอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับ
พี่เบียร์คะแล้วผลงานของน้องชิ้นนี้เนี่ยพี่เบียร์คิดว่าน่าจะเหมาะที่จะไปวาง สถานที่ไหนหรือที่ใดคะ
ก็ถ้าเป็นสถานที่นะครับ ก็อาจจะเหมาะกับ สวนภายนอกบ้านนะครับ หรือถ้ามีหอยมีเปลือกหอย บรรยากาศของลุงอาจจะเป็น ริมทะเล นะครับ หรือว่า สถานที่ ที่เป็นพื้นที่สีเขียวของสนามหญ้านะครับ ก็จะทำให้เก้าอี้ตัวนี้มีความรู้สึกว่ามันเหมาะกับสถานที่ตรงนั้นจังเลยนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลงานของกลุ่มต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ วัสดุที่น้องๆนำมาใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีนะฮะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
การลูกโป่ง
การลูกโป่งแต่ไม่มีลูกโป่งน้องๆเลยใช้ตัวนี้แทนหรือเปล่า
ใช่
ใช
ใช่ไหมครับ
่
แล้วตรงนี้เอ่ยคืออะไรครับ
แก้วหมวกปาร์ตี้
น้องๆมีความคิดริเริ่มแล้วก็สร้างสรรค์นะครับใช้สิ่งทดแทนกันสีที่น้องๆเลือกใช้นะครับเป็นสีชมพูนะครับเป็นสีที่ มีความน่ารักสดใสนะครับสามารถอยู่ภายในบ้านได้นะครับภายในส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านได้นะครับ เช่น ห้องทานข้าวนะครับน้องๆมีปาร์ตี้กันน้องๆก็ต้องมีการรับประทานอาหารกันถูกไหมครับ นะครับเก้าอี้ตัวนี้สามารถวางในนั้นได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนกันเลยก็คือกากเพชร
นะครับ
นะครับเหมือนกลุ่มน้องที่แล้วก็คือน้องๆควรจะต้องระวังในเรื่องที่ใช้นิดนึงครับผม
โอเคขอบคุณพี่เบียร์ค่ะปรบมือให้พี่เบียร์หน่อยอ้าว เห็นไหมล่ะคะน้องๆศิลปะเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวเพียงแค่มีจินตนาการค่ะและน้องๆกล้าที่จะทำมันก็จะสามารถสร้างสรรค์มาเป็นผลงานศิลปะได้อย่างที่ใจชอบแล้วค่ะศิลปะเกิดขึ้นได้ทุกที่เพียงแค่มีจินตนาการค่ะพบกันใหม่ศุกร์หน้าทางช่องไทย PBS กับพวกเราในรายการ
เด็กอาร์ต
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายมาเต้นกันไปเลย เร็วสอนพี่เบียร์ด้วย อ้าว เร็ว
เหลือน้ำเงินแดงนั่นคือแม่สี กำลังมองให้ที่มีคิดดูก็เป็นอาร์ตได้ขนนกจนสีชมพูติดกรอบรูปก็เป็นศิลป์ได้ดินเหนียวดินเลื่อนดินทรายลองปั่นเข้าไปสุดท้ายก็สวยงาม เรามีแต่ศิลปะ ลองคิดให้ดีนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ แค่เรียนรู้ไม่ต้องเก่งลองคิดเองจะรู้ว่าง่ายมาสิมาสิเร็วไวมาเป็นเด็กอาร์ตอาร์ตอาร์ตกันหน่อย มาสิมาสิเร็วไวมาเป็นเด็กอาร์ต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 กันหน่อย
ศุกร์หน้าน้องๆคนไหนมีกล่องอเนกประสงค์กล่องโฟมหรือว่ากล่องขนมและท่อ PVC เตรียมกันไว้ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะมาทำตู้รับจดหมายกันศุกร์หน้า
เจอกัน
เจอกันค่ะ
มาสิมาสิเร็วไวมาเป็นเด็กอาร์ตอาร์ตอาร์ตกันหน่อย